ก็ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนายบูมครับกับเกม GTA นะครับนะ GTA V Part ที่ 4 นะครับนะหลังจากที่ว่าเราอยู่ในโหมดออนไลน์มานานก็มาอยู่ในโหมดออฟไลน์กันบ้างครับเขาบอกว่าในโหมดออฟไลน์เนี่ยสามารถทำอะไรได้เยอะแยะครับอย่างเช่นเราสามารถ คุยกับ NPC ได้
Hey, what's up, baby?
What's up อ้าวเดินนี่กูเลยเว้ย
We got a problem, asshole.
อ้าวจะไม่มดาโอ้ยชามีส่วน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 มาเพื่อมึงเอาเพื่อมึงเอาเพื่อมึงเอาเพื่อมึงรู้จักไหมนี่ เอ้ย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 อย่าอย่า เอ้ย เอ้ยไม่รู้จักซะบ้างว่าพี่โล้นเป็นยังไงในโหมด ออฟไลน์นะครับนะสามารถขึ้นเรือไปหาฉลามได้ครับแต่ผมลองแลดิ เอาเรือไหนดี เอาเจ็ตสกีดีไหม หรือเอาเรือดีดี เอาเจ็ตสกีดีว่าครับนะเพิ่มความเร้าใจในชีวิตถิ่นที่อยู่ของฉลามเนี่ยผมคาดว่ามันน่าจะอยู่แถวกลางทะเล จะล่ามปีเปรได้อยู่แถวใจกว้าง และอย่างหนึ่งครับนะโหมดออฟไลน์นะครับเราสามารถสอยนกที่อยู่บนฟ้าได้นะครับนะข้อยิงให้โดนดีดิเอ้ย <laughs> นับว่าสุดยอดการกับในโหมดออฟไลน์มึงโดดแนมโดนลางเผ่าพันธุ์เน่ เอ้ยนั่นมันอะไรวะนั่นน่ะฉลามเหยียดบอมฉลามเต็มไปเม็ดเลยเห็นไหมฉลามเห็นฉลามไหม ฉลาม เมื่อกี้ผมเห็นฉลาม ฉลามเต็มเม็ดครับเมื่อกี้ <laughs> เอ้ยมันก็อยู่ในเกณฑ์น้ำตื้นเหมือนกันนี่ว่า เมื่อกี้ผมเห็นฉลามจริงๆกับพี่น้องเออพี่น้องน่าจะเห็นจริงๆนะครับไม่เชื่อตึนก็ไป วินาทีเมื่อกี้ได้เลยครับผมเห็นฉลามครับ ผมไม่ได้ตาควาดครับผมไม่ได้กลัวครับแต่ผมเห็นฉลามจริงๆครับ <laughs> อย่างน้อยเราก็ทำให้ผู้ชมได้รู้ว่าเราสามารถหาฉลามเจอนะครับ success นะครับเพราะฉะนั้นขึ้นกว้างดีกว่าครับ <laughs> ผมกล่าวว่าผมจะหารถนะครับนะรถ ผมต้องการรถครับผมต้องการรถที่จะขึ้นไปบริเวณตักเมืองเหนือครับผมคิดว่าป่านนี้เราอาจจะต้องไปล่าสัตว์กันนะครับนะลากันลอยๆเนี่ยพี่น้องนะเดี๋ยวขอโบกรถแป๊บหนึ่งครับ ลงแป๊บหนึ่งนะ ลงมา รถมึงก็รถกูแหละนะ โอเคครับร่างจากที่ว่าเราได้รถมาแล้วนะครับผมกล่าวว่าผมจะขับรถไปขึ้นเมืองเหนือครับนะเพื่อ ชื่นชมบรรยากาศและธรรมชาติครับกับหาพวกสรรพสัตว์นะครับนะเอาแล้วมึงขับรถภาษาโปมึง เอาจนในเม็ดกับคนเมืองนี้ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วกูเจอมึงแล้วกูเจอแล้ว <laughs> มึงโดนกูแน่มึงโดนลูกซองกูแน่ <laughs> ลูกซองเก็บเสียงด้วยพี่น้อง <laughs> แม่สะใจกาเจ็บฟอมนี่คือไอ้ได้ดิ กวางไหมน่าจะเป็นเก้งหรือกวางไหมแต่ว่ามันสามารถ แลนั่งไปค่ายได้ก็ดีนะครับนะ ไปครับ part นี้ครับเราไปเอ้ยเดี๋ยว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 แม่ขับรถปนี้ข้อรถเลยดีว่าครับ ผมว่า part นี้เนี่ยเราน่าจะไปตามหาสัตว์กันดีไหมพี่น้อง ผมเจออยู่หนึ่งตัวครับ <laughs> เฮ้ย บ่าวเอ้ย หนังมันนั่นนะมึงโดนแน่นอนเซ็ตกูมึงเซ็ตกูเน่ เป็นไงเป็นไง เอ้ยเอ้ยเป็นไงล่ะมึง เฮ้เพื่อนนกตัวเดียวนี่กูถึงกับต้องปาระเบิดเลยครับโอ้สัตว์เยอะมาก โอ้เซ็ตกูละพันนี้ <laughs> ก็ตามจริงบาทนี่ก็เป็นการตาลีบันสัตว์ป่านั่นแหละครับ ไอ้นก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 กูขับรถชนที่นกนกนก รู้สึกว่าแถวนี้นี่มีกระต่ายแบบ ผมเคยขับมาผ่านๆนั่นนั่นนั่นเจอแล้วเจอแล้วเจอเลย <laughs> โอ้ยน่ารักกัดเลยครับพี่น้อง <laughs> นี่รังแกสรรพสัตว์นี่คอยบอก ก็ใครดีวะ รักกระต่ายพวกก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะ อ้าวแล้วปือบาวนี่มันมายิงกูนี่ อ๋อคือมึงห้าเรื่องแล้วไหมไม่ต้องขึ้นรถขึ้นไปไหนแล้ว โอ้ยย่ามันส่งตัวได้ดีการยิงตายองพลเอาอะไรปือไปไปมามากูติดซ่องดาวนี่คุณตำรวจเมื่อกี้มันมายิงผมก่อนนะอยู่ๆตนก็มาจับผมนี่มันใจได้ที่ไหนเล่า เขาบอกว่าแถวบนภูเขานี้นะครับนะหลังจากที่เราไปหาข้อมูลมาอาจจะมีเสื้อด้วยนะครับนะผมเคยเจอเสื้อกับสิงโตนี่มันซิมบ้าชัดๆเลยเคยดูไหมครับซิมบ้าใน The Lion King อาซิเลงยาอาลาดีชิวาวาผมเจอกระต่ายอีกแล้วครับ แม่ เจอจริงๆเลยอย่างนี้ต้องถึงฤดูการล่าสัตว์ กูได้ปัดเป็ดเนื้อกระต่ายเลยทีเนี้ย ลวงกลิ้งไปตามล่าอะไรที่มันอลังการมากกว่านี้ดีไหม อยากได้แบบของราคาแพงอ่ะ ราคาแพงๆอ่ะ พุ่งชนพุ่งชน พุ่งชนพุ่งชนพุ่งชนผ่านนี้ผมยังไม่ได้เตะมากเลยคืออยากจะเตะหมามากครับตอนนี้นะรู้สึกหมามันจะอยู่แถวในเมืองกับริมชายหาดนะครับมันจะมีเจ้าของพามาวิ่งเล่นอยู่ผ่านหน้าเนี่ยผมกาคิดว่าผมจะพาผู้ชมนะครับไปตามหา Easter egg นะครับนะในโหมดออฟไลน์กันบ้าง <laughs> เฮ้ยกำลังร้อยเลย <laughs> เสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่อย่าตัวมึงเสร็จกูแน่กูต้อยล่างแล้วนี่ คืนที่ดาวเต็มขวาฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอโอเคหลังจากที่ว่าโอเอนะครับนำมาเป็นเวลานานพอสมควรนะครับนะผมคิดว่าได้เลิกที่ว่าเข้าไปห้ามาเฮ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วสิงโตสิงโตเจอแล้วกูเจอแล้ว ชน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 โอ้โหต้องลงไปล่าอะไรอย่างนี้ นี่มันต้องลูกซองมันต้องลูกซอง หรือว่ามันตายแล้ววะ เอ้าเป็นการล่าที่ง่ายมากครับ มันรู้สึกว่ามันตายเลยนะ ยิงสักทีเพื่อความแน่ใจ <laughs> ผมเจอสิงโตแล้วครับ แม่นับว่า success ครับ success นะ ผมว่ามันกำลังน่าจะแสดงหนังเรื่อง The Lion King แน่เลยครับนะนับว่าได้เจอสิงโตแล้วนะครับนะพี่น้องนะ กี่อย่างแล้ววันนี้นกฉลาม กระต่ายเก้งกวาง สิงโต ขาดมากแมวครับนะ จะไปล่ามาทีครับชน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  <laughs> แล้วเราก็ ขับรถมาบริเวณแถวชานเมืองแล้วนะครับนะเพราะบ้านแถวนี้มันดูไฮโซครับ เป็นบ้านบนภูเขาครับก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับนะถ้าใครที่ว่าเล่นโหมด racing บ่อยๆนะครับนะใน map ตรงนี้ก็จะเป็น map ที่ว่ามาแข่งรถกันนะครับรู้สึกจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับเป็น map รถมอเตอร์ไซค์ไงโอเคครับเราก็เข้ามาในเมืองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะคำถามต่อไปครับคือมาอยู่ไหนครับโอ้ยคนมันเยอะปันนี้ โอเคครับหลังจากที่ว่าเมื่อกี้ผมทำการตาลิบันมู่มวลชนไปนะครับนะก็ เรามาห้ามมากันต่อดีว่าครับนะ คือตาลิบันนี่มันอยู่ในไส้เหลือจริงๆครับ ลองไปชายหาดกันดีว่าครับเพราะว่าที่เห็นบ่อยที่สุดนะครับก็คือเจ้าของนะครับมักจะเอาหมามาวิ่งแถวชายหาดครับผมกล่าวว่าผมจะตบให้มันลวงทั้งเจ้าของทั้งหมาเลยครับคือในโหมดออฟไลน์เนี่ยก็มีอะไรที่เราสามารถทำได้เยอะแยะเลยนะครับนะสำหรับ part หน้าเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะอย่างที่บอกครับพาไปหา Easter egg นะครับไปหาเรื่องลึกลับกันบ้างนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมข้อไปทำการกระโดดถีบม้าก่อนครับสารภาพครับว่าผมเคยโดนหมาไส้กรอกในเกมนี้ฆ่าตายด้วยครับ โอเคครับตอนนี้ผมขับรถมาบริเวณตรงชายหาดเรียบร้อยแล้วนะครับนะภารกิจต่อไปคือการตามหาหมาครับนะผมต้องการหมามาก <laughs> อีจมน้ำไปนะมึง <laughs> ตอนเล่นคนเดียวครับมาเนี่ยกูเจอจังเลยเหยียดป้อมมาต่อตามหาจริงๆไม่เจอสักที <laughs> บริเวณตรงนี้มันต้องเจอ สิ่งเล็กๆที่เรียกสุนัขแน่นอนครับนะผมคิดว่าอย่างนั้นครับ <laughs> กูเจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้วนี่คือเจ้าของใช่ไหม คาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ ถ้าผมทำร้ายเจ้าของแล้วก็มันอาจจะวิ่งมากัดผมก็ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย what's up เฮ้ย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  เฮ้ย เอาวะมึง เงาอะ เฮ้ยนี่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  นี่ นี่เหลืองทำลายมานี่ค่อยโบกแม่เนี่ย success ครับ success ไง นับว่าได้เจอมาแล้วครับ ก็ใครที่ว่ามาเล่นนะครับนะเล่นในโหมดออฟไลน์นะครับนะก็เปลี่ยนแนวกันบ้างครับนะมาเล่นในโหมดออฟไลน์กันบ้างครับโหมดออฟไลน์มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะครับนะ ตัวอย่างเช่นเราสามารถยิงนกยิงอะไรได้นี่แหละมันเป็นอะไรที่สนุกนะครับนะใครที่ว่าเล่น GTA V นะครับก็ลองละออนไลน์นะครับนะแล้วมาเล่นในโหมดออฟไลน์กันดูบ้างก็มีอะไรที่ว่าแปลกไปเหมือนกันนะครับนะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ GTA V part ที่ 4 นะครับนะก็ใครที่ว่ามารับชมแล้วก็ขัดข้องประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ผมนายบูมก็ต้องลากันไปก่อนครับใครว่ามารับชมมาแล่นะครับมาอะไรก็ตามแต่สามารถแล่ได้ในรายการ OPZ TV หรือใน channel นะครับนะมีคลิปสนุกๆให้ผู้ชมได้แลกันเยอะแยะเลยนะครับนะสำหรับวันนี้ผมนายบูมก็ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดครับไว้เจอกัน part หน้าครับบ๊ายบายครับผม